เจริญสุข ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะได้นำ ปฏิบัติธรรม สายหลวงปู่มั่น มากล่าวให้แก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับทราบ มันเป็นมาอย่างไรต้นตอเป็นมาอย่างไรซึ่งมาเริ่มต้นที่หลวงปู่มั่นเท่านั้น แล้วที่มาที่ไปเป็นอย่างไร การปฏิบัติธรรมในสายนี้ เราก็จะต้องกล่าวถึงสมเด็จพระวรรณรัตน์ทับ วัดโสมนัส ซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกหรือร่วมอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 4ทรงผนวดแล้วค้นคว้าธรรมะในพระไตรปิฎก จนกระทั่งมีการปฏิบัติธรรมสืบมา ต่อแต่นั้นหลวงปู่จันทร์สิริจันโทหรือเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ก็ศึกษาธรรมบทนี้มา ศึกษาข้อวัดปฏิบัติคือสติปัฏฐานสี่นั่นเองแล้วก็มาแจกแจงอะไรอีกหลายอย่าง จนกระทั่ง ท่านช่ำชอง แล้วก็แตกฉานในอรรถธรรม พระเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์นั้นแม้กระทั่งบทเทศนาของท่าน เมื่อพิมพ์ออกมาจำหน่ายขายเป็นเทน้ำเทท่าหมดตลาดทุกคราว แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ ก็ยัง เป็นสูตรเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ เพราะการยกอุเทศขึ้นมานะ อิดานิดิวเสสนิปติตายะพุทธปริสายะกาจิธรรมิกถากติยเตอิโตปลัง แล้วก็เอาภาษิตเข้าไปเชื่อมต่อ สุโขปุญญสะอุจโยติอิมัสสะธรรมปริยายสะอัตโถสาทายสมันเตสกัจจังธัมโมโสตโบติ นี่คือคำขึ้นต้น ที่เจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์จะใช้เทศนาแสดง แล้วถ้าใครขึ้นบทนี้ขึ้นมาแล้วมันแตกฉานในธรรมขึ้นมันจะบรรลุขึ้นไปในการที่เราอธิบายธรรมก็น่าอัศจรรย์ แล้วต่อแต่นั้นมา ท่านก็จะกล่าวอะไรอย่างละเอียด ท่านช่ำชองทางด้านปริยัติและปฏิบัติ เวลา ฤดูแล้งก็ออกไปที่ดงในที่ต่างๆในเข้าพรรษาก็กลับมาที่วัดบรมนิวาส เป็นเจ้าอาวาสรูปที่5ในวัดบรมนิวาส ก็ได้อาศัยได้ สอนให้หลวงปู่เสา ซึ่งเป็นลูกศิษย์อีกรูปหนึ่งที่เดินทางจากอุบลราชธานี ไปศึกษาและปฏิบัติธรรมเพราะว่าทางรถไฟจากอุบลถึงกรุงเทพแล้วก็ มันง่ายในยุคนั้นที่คนจะเดินทางไป แล้วก็ มีหลวงปู่เสา แล้วก็ มีสมเด็จมหาวีระวงศ์ติโสอ้วน ซึ่งเป็นพระเถระ ที่แตกฉานในอรรถธรรมหนังสือลบไม่สูญแล้วก็คำขวัญต่างๆ ปกิณกธรรมต่างๆมากมาย ที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติดโสหรือติดโสอ้วน เนี่ยก็เป็นลูกศิษย์คู่กันกับหลวงปู่เสา ต่อมาก็หลวงปู่มั่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสาสืบสายกันมาเรื่อยๆเรื่อยมาจนกระทั่ง จนปัจจุบันนี้จึงว่าการปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่มั่น มันสืบมา แล้วหลวงปู่มั่นเป็นพระที่ มีบุญญาธิการในยุครัตนโกสินทร์ จนกระทั่งจึงได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกขององค์การยูเนสโก ในฐานะที่มีนำสันติภาพ มาสู่สังคมโลกนั่นเอง นี่คือปฏิปทาหรือการปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่มั่นที่ว่าสายพุทโธ พุทโธพร้อมกับกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกยุบหนอพองหนอก็เป็นอารมณ์เท่านั้นก็มีอานาปานุสติ แล้วก็สายสัมมาอรหังก็บริกรรมสัมมาอรหังสัมมาอรหังอันนี้เป็นบริกรรม ก็เป็นสายพุทโธเป็นสาย อานาปานุสติเช่นเดียวกันแล้วก็ท่านยึด สติปัฏฐานสี่ เมื่อมีสติตั้งมั่นอยู่แล้ว ก็เขาเรียกว่าสติปัฏฐานตั้งมั่นไว้ที่ปลายจมูกเป็นสติปัฏฐาน ทีนี้พิจารณาไปทางกายก็กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาอารมณ์เสวยสุขเสวยทุกข์ ก็เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาจิตขณะจิตที่มันรวมลงเป็นสมาธิขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิและฌาน เราพิจารณาไปตามนี้ เนี่ยมันก็ เป็นอุปจารสมาธิไปถึงขั้นฌานอยู่นี่ เนี่ยมันก็เป็นจิตตานุปัสสนาวิปัสสนาสติปัฏฐาน ทีนี้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานพิจารณาธรรมชาติธรรมชาติที่สร้างสิ่งที่มีชีวิตให้ยืนหยัดอยู่บนโลกนี้มีอะไรบ้าง ดินน้ำลมไฟมนุษย์ของเราก็อาศัยดินน้ำลมไฟ แล้วก็ทีนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีชีวิตแต่ไม่มีจิตวิญญาณก็อาศัยดินน้ำลมไฟ พิจารณาในกฎเกณฑ์ธรรมชาติแล้ว พิจารณาธรรมะออกมาจากจิต ที่เราฝึกจนกระทั่ง ได้ อัปปนาสมาธิถึงขั้นฌาน มันก็มีปรากฏการณ์เขาเรียกว่าญาณญาณคือความรู้ จึงเรียกว่าวิปัสสนาหรือต้นกล้าแห่งวิปัสสนาเกิดขึ้นกับตัวเราเองอย่างนี้ นี่แหละที่มาก็เป็นอย่างนี้เนี่ยปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่มั่นก็มันสืบเนื่องมาจากต้นดังนั้น จึง ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายการปฏิบัติธรรมนั้นมันอยู่ที่ตัวเราเองทำง่ายๆเท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปตั้งอะไรไม่มากไอ้ตั้งอะไรมากๆนั้นเป็นการทำเพื่อสร้าง ศาสนพิธี เพื่อสร้างขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีให้มัน เป็นสืบทอดไปสู่อนุชนรุ่นหลังให้เป็น ที่มาที่ไปเท่านั้นเองดังนั้นจึงขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญในภาวะที่โรคภัยมันกำลังเบียดเบียนกันทั้งโลกนี้ก็ขอให้ท่านจงพ้นภัยด้วยอำนาจแห่งพระพุทธด้วยอำนาจแห่งพระธรรมด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ด้วยอำนาจแห่งบุญญาฤทธิ์และด้วยอำนาจแห่งเทวดาที่ได้รับบุญกุศลจากพวกเรา จงเป็นพลวัตปัจจัยเสริมส่งให้ท่านนั้นตลอดปลอดภัยจากโรคภัยร้ายแรงที่มันครอบงำอยู่ทั้งโลกนี้ขอให้ท่านพ้นไปมีสุขภาพพลานามัยสุขสมบูรณ์และในที่สุดขอให้ทุกท่านนั้นจงบรรลุธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันในชาติปัจจุบันนี้จงทุกท่านเทอญ